สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ <laughs> หมองนอนตูลู เช้านี้ตูลูไปไหน เอ้ามาแล้ว ช่วงนี้สิหาโต้ยากเนี่ยพี่น้องเพราะว่า ปลาในน้ำมันหลายครับปลาหน่อยมันมาน้ำน้ำ อยู่ในทางน้ำปลามันหลายตูลูก็เลยไปหากินปลาครับ สัญชาตญาณของแมวครับ ถ้าหมองใดมีปลามันก็สิไปอยู่หมองหันครับ อืม ไป ตูลูพาเลาะ ตูลูพาทัวร์ สรุปว่าทองคำไอ้ ปูกับยาเพิ่นเอาเขาไปไว้บ้านครับ เอาเขาไปไว้บ้านเอาไปกินหญ้าอยู่บ้านครับ ทองคำ ควายกระเทินน้องอุ๋งอิ๋งครับ วาสนาครับตอนนี้น้องวาสนากำลังนอนอยู่ครับ งัวสิมักนอนยามมื้อเช้าครับเพราะว่ายามมื้อคืนยุงกัดครับนอนบ่ได้ ทองคำไม่อยู่คอกก็จะโล่งไปหน่อย เช้าปูเอาอาหารให้ตูรู้แล้วครับเช้า เช้านี้ให้กินหญ้าก่อนครับ เพราะว่ามื้อวานบ่ได้ปล่อยครับพี่น้องมื้อวานบ่ได้ปล่อย เพราะว่าน้ำท่วมกันแท้ครับ นี่ มื้อวานนี่น้ำท่วมหมดเลยครับนี่ ท่วมไหลหาดเลยเลย ก็เลยบ่ปล่อยเพิ่นครับมันเปียก เพิ่นบ่มักความเปียกความชื้นนะ นี่ ตูรู้ ตูรู้ยังบ่ทันเซาดำอยู่ หัวยังดำอยู่ครับไปหมุนกองขี้ถ่านมา ไปหมุนกระสอบถ่านมาไหม <laughs> ตอนนี้ทีมงานกำลังตื่นครับ ตื่น เตรียมเก็บของแล้วครับ อาบน้ำแต่งโตกินข้าวกันบัดนี้ก็สิเดินทาง มุ่งหน้าสู่บ้านแพง โกสุมพิสัย มหาสารคามครับพี่น้อง เพื่อที่จะไปร่วมงานเปิดวงครับ มื้อนี้เปิดวง อยู่ที่สนามกีฬาบ้านแพงครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยา ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ โดยมีรับเชิญคือ บอยสิริชัยกับแอนอรดีครับ นักร้องหมอลำใจเกินร้อยเนาะครับเนาะ ไอ้ เพิ่นสิมาขึ้นรับเชิญวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ แล้วมื้ออื่น ยี่สิบสี่ กันยา น้องอุ๋งอิ๋งพ่อโจ้และก็ทีมงานบางส่วนก็สิไปรับเชิญ มือเปิดวงของหมอลำใจเกินร้อยครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยาเนาะครับเนาะวันที่ ยี่สิบห้า มีงานแสดงอยู่ที่กาฬสินธุ์ครับ เป็นงานแสดงวงใหญ่เนาะครับเนาะวันที่ ยี่สิบหก อยู่ที่สุรินทร์ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดินทางลงกทมครับ เพราะว่าตอนกลางคืน ยี่สิบเจ็ด มีงาน ประกาศรางวัล คมชัดลึกอวอร์ดเนาะครับเนาะซึ่ง น้องอิงก็ได้เข้าร่วม ชิงสองตำแหน่งหรือว่าสองรางวัลนะครับ รางวัล นักร้อง หญิงดาวรุ่ง ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับพี่น้อง นักร้องลูกทุ่งหมอลำนะครับ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับน้องอิง ก็ได้เข้าชิงรางวัลครับกับผลงานเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเนาะครับเนาะ ยอดวิวมื้อวานนี่ก็ทะลุยี่สิบสามล้านวิวแล้วพี่น้อง จาก ความฮักความแพงและก็ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลก เปิดฟังให้การสนับสนุนเนาะครับเนาะ ผลงานเพลงของน้องอิงครับ จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้ยี่สิบสามล้านวิวบ่ธรรมดาครับพี่น้องกับผลงานเพลงแรกของ ตัวน้องอิง เป็นผลงานเพลงเปิดตัวผลงานเพลงไอ้ค่อย แนะนำ แนะนำตัวว่าสันเถาะว่าเป็นไผมาแต่ไสมาจากไสนะครับ ประวัติคร่าวๆของน้องอิงก็ ทะลุยี่สิบสามล้านวิวใน เจ็ดเดือนครับพี่น้อง ถือว่าเป็นผลงาน ชิ้นแรกแล้วก็เป็นชิ้นที่ ยอดวิวสูงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่น่าภาคภูมิใจแท้นอนครับ วันที่ ยี่สิบแปด หลังจากที่รับรางวัลแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด ก็สิเป็นการทัวร์กทมและปริมณฑลของทีมงานป๋าช่วยครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลก็ คอยไปให้กำลังใจครับ ติดตามกันครับว่ามื้อใดอยู่ไสมื้อใดอยู่ไสเนาะครับเนาะ ไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรแพงพร้อมกับทีมงานน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเป็นหมอลำวงใหญ่นะพี่น้องบ่แม่นมินิคอนเสิร์ตนะครับเด้อเป็นหมอลำวงใหญ่ลงกลางแจ้งครับก็ต้องสู้กับสภาพอากาศกันต่อไปครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ สิได้โง่โค้งต้าวขึ้นมาบ้านอีกเทื่อนึงกับพุ่นละครับพี่น้องหลังจากเสร็จสิ้น การทัวร์กทมแล้วก็คิวงานมาแถวศรีสะเกษพุ่นละครับจังสิได้โง่โค้งต้าวขึ้นมาครับ รอติดตามกันครับรอติดตามรับชมกันได้ครับ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆสิอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับสำหรับ งานแสดงของสาวน้อยเพชรแพงงานแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็คือให้เพิ่นกินหญ้าก่อนครับ กินหญ้าแล้วจังสิให้หัวอาหารครับพี่น้องให้หัวอาหารแล้วก็จังสิเอาเฟืองมาให้ครับกินเฟืองแห้งก็สิได้ ซอยในระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารของเพิ่นครับ สำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องเนาะครับเพิ่นสิได้ เอาหญ้าแห้งเฟืองแห้ง ไปเป็นระบบเคี้ยวเอื้องของเพิ่นครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe <coughs> กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยนงนี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวรถตู้ทีมงานครอบครัวน้องหญิงนะครับเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหลังบ้านครับ ฝากเบิ่งโฆษณาบ่กดข้ามโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ